ท่าน ผู้ว่าราชการ จังหวัดขอนแก่นครับนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต กับผมนายโยธินจิตใบลูกค้าธกส.จังหวัดขอนแก่นในนามตัวแทนลูกค้าธกส.ที่ผ่านมา ที่มาร่วมงานในสถานที่แห่งนี้ รวมถึงพี่น้องเกษตรกรไทย ช่วงเวลาที่ผ่านมา พวกเราประสบปัญหามากมาย ทั้งด้าน การผลิต การตลาดรวมถึงภัยธรรมชาติทำให้ลูกค้ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในอาชีพเกษตรกรรม และรู้สึกโดดเดี่ยว จนถึง วันนี้ ก็ผมได้รู้ ว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเห็นความสำคัญของเกษตรกร โดยมอบศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจ ทางข้างบัตรสินเชื่อเกษตรกรขึ้นในแก่พวกกับผมในนามของพี่น้องเกษตรกร พวกเราพวกกับผม จะนำบัตรอันทรงคุณค่าและศักดิ์ศรีของเกษตรกรไทยกลับไปพร้อมความภาคภูมิใจ กำลังใจที่ได้รับจากท่านวันนี้ส่งต่อเพื่อนเกษตรกรทุกคนให้เกิดความภาคภูมิใจและความ สุขเหมือนผมในปัจจุบันนี้ ท้ายสุดกับผมในนามเกษตรกรทุกท่านด้วย และคณะรัฐบาลด้วยนะครับ เกษตรกร ที่มอบบัตรสินเชื่อ ซึ่งเป็นบัตรอันทรงศักดิ์ศรีคุณค่าให้แก่พวกกับผม ขอขอบพระคุณ เรียนชวนทุกท่านนะครับขอเสียงตบมือต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดแน่ครับผมว่าท่านจงมีอายุวันนาสุขะคนเจ็บจะได้ความไข่ยังมีครับเป็นลมโพลมไส้ของชาวจังหวัดขอนแก่นสืบต่อไปด้วยเถิดครับสวัสดีครับผมซุปเปอร์ยาวกับนายโยธิน
ค่ะในโอกาสนี้คุณโยธินจิตใบ